เราลองมาส่องเทรนด์ที่อยู่อาศัยที่น่าจับตามองของชาว แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส กันนะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง
เนื่องในเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ หรือ Pride Month ลองมาอัปเดตเทรนด์ที่อยู่อาศัยมาแรงและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตของชาว แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส ที่น่าจับตาในยุคนี้กันค่ะ เริ่มต้นกันที่ Pet Humanization รักสัตว์เลี้ยงเหมือนลูก ผลการสำรวจตลาดธุรกิจสัตว์เลี้ยงในไทยในวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยค่ะว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่างนิยมเลี้ยงสัตว์เป็นลูกมากที่สุด โดยมีค่าใช้จ่ายในการดูแลเสมือนลูกเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทต่อตัวต่อปี นอกจากนี้ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์คาดการณ์นะคะว่าตลาดสัตว์เลี้ยงจะมีมูลค่าสูงถึง หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เติบโตเฉลี่ยปีละ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นปัจจัยบวกให้กับธุรกิจบริการดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นกันค่ะ พื้นที่ออกกำลังกายครบครัน เสริมสุขภาพกายใจ และอีกปัจจัยหนึ่งที่กลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ โครงการที่อยู่อาศัยในฝันจึงต้องมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางเพื่อรองรับการออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กลางแจ้งอย่างเช่น ลู่วิ่ง เลนปั่นจักรยาน สระว่ายน้ำ รวมถึงห้องออกกำลังกายส่วนกลางที่มาพร้อมกับเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัย และมีจำนวนอุปกรณ์เพียงพอรองรับการใช้งานอย่างครบครันค่ะ เทรนด์ดิ้งดันคู่รักไม่มีลูกมุ่งลงทุน โดยปัจจุบันเทรนด์ดิ้งนะคะหรือ Double Income No Kid กำลังได้รับความนิยมในไทยค่ะ เป็นแนวคิดของคู่รักรุ่นใหม่ที่ต่างทำงานทั้งคู่แต่ยังไม่มีลูก มีการวางแผนไม่มีลูก ซึ่งรวมทั้งคู่รักกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศด้วย ทำให้ผู้บริโภคกลุ่มนี้เนี่ยมีรายได้สองทาง โดยไม่มีภาระในส่วนค่าเลี้ยงดูบุตร ส่งผลทำให้มีกำลังซื้อสูง และมีความสามารถในการใช้จ่ายเพื่อตัวเองมากขึ้นตามไปด้วย ขณะเดียวกันนะคะ ผู้บริโภคกลุ่มดิ้งก็มีโอกาสเก็บออมเงินได้มากกว่าคนทั่วไป จึงนิยมวางแผนการบริหารการเงินให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์ด้วยการนำไปลงทุน ซึ่งการลงทุนอสังหาก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในการสร้างผลตอบแทนทั้งในระยะสั้นและระยะยาวค่ะ แม้ร่างพรบสมรสเท่าเทียมจะต้องรอการพิจารณาในวาระอื่นๆอีกนะคะ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่จะสร้างแรงกระเพื่อมที่สำคัญให้สังคมไทยอีกครั้ง ปัจจุบันคู่รัก แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส ที่ต้องการเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัย ก็สามารถศึกษาเงื่อนไขในการกู้ร่วมเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยในแคมเปญต่างๆ ของหลากหลายธนาคารที่มีออกมารองรับได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณข่าวประชาสัมพันธ์จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดี พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม ค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset